อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง อ่า มาดูนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ โอ้ป่าป่าพี่น้องป่าอู้ ครับวันนี้ไปธุระกะเลแวะมารายงานภาพบรรยากาศ ฝายน้ำล้นบ้านพือโพดปนนพยอม นะครับสีสว่างพลตาร้อยเอ็ดพี่น้อง วันนี้นะครับน้ำในระดับข้างล่างเนาะข้างล่างไม่ว่าพื้นจากพื้นที่นี่นะครับผม ไปยังบ้านตะเนนบ้านหนองดมพี่น้องอำเภอ พี่น้อง <coughs> พลใต้อำเภอ สุวรรณนี่แหละพี่น้องครับผม น้ำลด นี่คือภาพบรรยากาศ นี่คือข้างหน้านะครับผม ผมเนี่ยมารอมาเฝ้า มาเมืองพี่น้อง หลายมือแต่ว่ามือนี้นะครับมีโอกาสไม่ได้มาหว่านแหพี่น้องมาแวะ มารายงานภาพบรรยากาศให้พี่น้องเมืองนะครับผม ว่าเป็นยังไงเป็นยังไงเนาะ นะครับ น้ำนี่ครับผมที่ลดลงนะครับที่ลดลงก็หมายความว่าหมายความว่านะครับ ทางหน่วยเหนือผู้ ผู้ดูแลนะครับผู้ดูแลน้ำ ในระดับ อำเภอเนาะเพิ่นก็ที่ รายงานกันเนาะ ถ้าว่าน้ำจะมาพี่น้องครับ น้ำทางเหนือจะมานะครับ ข้างล่างนะครับข้างล่างก็ต้องปล่อยออกไป ระบายออกไปถ้าไม่ระบายถ้ามันมาปึ๊บทีเดียวพี่น้องมันจะ เขาเขาจะเรียกว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันเนาะพี่น้องคือ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับผมระบายน้ำออกไปนะครับ เห็นน้ำลดลงนะครับเป็นสภาพน้ำลดลงก็ไม่ใช่ว่านะครับผม บ่แม่นว่าน้ำสิเมิดนี่คือเพิ่นวางแผนก็วางแผนปล่อยน้ำ ข้างล่างผมไปตามลำดับ นะครับผมไปตามลำดับ เพื่อให้น้ำเนี่ยบ่สะสม ถ้าว่าน้ำทางเหนือทางเหนือมาก็ จะไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ปล่อยมันก็จะพึบเป็นน้ำท่วมฉับพลันพี่น้องเอาผมนี่ นะครับให้พี่น้องเมื่อผมภาพบรรยากาศอ่า นะครับ ที่ระบาดแหครับผมนี่ครับ นี่คือภาพนะครับผมนี่คือภาพที่เขาวานแหพี่น้อง วาดอย่างไรครับผมวาดอย่างที่ละพี่น้องครับจิมมี่นะครับ ปลาที่ขึ้นมาตัวครับแต่วันนี้ปลา ไม่ค่อยมีเยอะ นะครับผม แต่ก็มีห่างๆเนาะแต่ครับแต่ก็มีห่างๆครับไม่ไม่เยอะแต่ก็มีห่างๆพี่น้องผมผมจะให้พี่น้องเมืองภาพบรรยากาศ นะครับนี่พี่น้อง เห็นไหมครับผม หน้าผาพี่น้องเนาะครับเพื่อนว่าเพิ่นเสริมกั้นขึ้นมานะครับกั้นขึ้นมาประมาณครับประมาณเมตรห้าสิบ เซนติเมตรครับพี่น้องเนาะครับ ความยาวก็จะประมาณจักสี่สิบเมตรนะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบเมตรสี่สิบเมตร พี่น้องเนาะหนึ่งเซนยี่สิบวาพี่น้องยี่สิบวาครับประมาณยี่สิบวาเนาะครับในสายตาผมผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องเมืองให้ดูนะครับผมให้ดูเมื่อนี้นะครับเซียนแหอาจจะย้ายนะครับ อาจจะย้ายไปยัง นะครับฝายจุดอื่นๆพี่น้องในเขตใกล้เคียงผมก็มีบ้านดงไม้บ้านดงไม้ครับ ถัดลงไปพี่น้องก็คือทางบ้านตะเนนเนาะบ้านตะเนนตำบลบ่อพันขันพี่น้อง ครับบ้านตะเนนบ่อพันขันเนาะ อ่า ถัดไปเรื่อยพี่น้อง อาจจะย้ายไปเนาะถ้าว่าจุดนี้นะครับมีปลานะครับจุดนี้มีปลา เสี้ยนแหมันก็จะไหลมาหมองนี้พี่น้องครับผมอ่าอ่า เสี้ยนแหนี่บ่ต้องบอกยากนะครับเขารู้เองเขา นะครับ แม่นผมสิว่ามาไล่งานแม่นผมสิว่ามาไล่สดไม่ออกมาเอาออกมาออกช่องเขาก็รู้โดยธรรมชาติพี่น้องอ่านะครับเซียนแหก็จะรู้เองเนาะ นะครับผม ให้ดูภาพ นี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศ โอ้โหพี่น้องครับผม ปลามีนะครับปลามีแต่ไม่เยอะ ผมนะครับผมเลยพักโตไปหน่อยหนึ่งนะครับผม ปลามี แต่ก็ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวนะครับถ้า ถ้าปลามาปลาเยอะๆนะครับผม ไอ้สองสามวันที่ผ่านไปเนาะผมไม่ได้มาวานแหผมไปธุระ ทราบครับว่าพี่น้อง ขายปลานะครับ